สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้พบกับดิฉันนางสาวลำภูกลั่นหมอ หรือครูภู ครูศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสำโรง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลพบุรี วันนี้ครูภูจะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษา รหัสวิชาสคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษา กลุ่มสาระการพัฒนาสังคม วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องกิจกรรมทางเศรษฐกิจกันนะคะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจคือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การบริโภค และการบริการ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข เราจะมาดูกันว่าการผลิต การบริโภค และการบริการนั้นหมายถึงอะไร และมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างค่ะ
เริ่มจากเรื่องการผลิตค่ะ คำว่าการผลิต หมายถึงการทำให้สิ่งของเกิดขึ้นตามความต้องการของมนุษย์ อาจเกิดจากแรงงานของคน หรือการใช้เครื่องจักรกล เพื่อให้ได้สินค้าหรือบริการขึ้นมา การผลิตจะเกิดขึ้นได้ ต้องมีปัจจัยการผลิต สี่ ประการคือ หนึ่ง. ทรัพยากรธรรมชาติ ได้แก่สิ่งที่เกิดขึ้นเอง เช่น น้ำ ป่าไม้ แร่ธาตุ และน้ำมัน สอง. ทุน คือเงินหรือทรัพย์สินที่ใช้ในการผลิต เช่น โรงงาน เครื่องจักร หรืออุปกรณ์ต่างๆ สาม. แรงงาน คือความสามารถของคนในวัยทำงาน ที่ใช้แรงกายและสมองในการผลิต และ สี่. การประกอบการ คือความสามารถของผู้ประกอบการที่นำทรัพยากรต่างๆ มารวมกัน เพื่อสร้างสินค้าและบริการ โดยมีเป้าหมายคือกำไรนั่นเองค่ะ
ต่อมาเรามาดูเรื่องการบริโภคกันบ้าง การบริโภคหมายถึง การใช้สินค้าและบริการของประชาชน เพื่อสนองความต้องการในการดำรงชีวิตค่ะ การบริโภคแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ
หนึ่ง. การบริโภคสินค้าที่ไม่คงทน หมายถึงสินค้าที่ใช้แล้วหมดไป เช่น อาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค หรือเครื่องเขียนต่างๆ สอง. การบริโภคสินค้าที่คงทน คือสินค้าที่ใช้แล้วไม่หมดไปในครั้งเดียว เช่น โต๊ะ เก้าอี้ เสื้อผ้า รถยนต์ หรือกระเป๋าเป็นต้นค่ะ
นักเรียนทราบไหมคะว่า เวลาเราจะเลือกซื้อสินค้า เราควรพิจารณาจากอะไรบ้าง การเลือกซื้อสินค้ามีหลักเกณฑ์สำคัญ สาม ประการ คือ หนึ่ง. ความจำเป็น ต้องพิจารณาว่าสินค้านั้นจำเป็นต่อชีวิตหรือไม่ สอง. คุณภาพ ต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพดี เหมาะสมกับราคาและปริมาณ
นอกจากการผลิตและการบริโภคแล้ว ยังมีกิจกรรมที่เรียกว่าการบริการด้วยค่ะ การบริการหมายถึงการปฏิบัติเพื่อให้ความสะดวกสบายในด้านต่างๆ เช่น การขนส่ง การตัดผม หรือการดูแลสุขภาพ ถึงแม้จะไม่ใช่สิ่งของที่จับต้องได้ แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะ
สรุปแล้ว กิจกรรมทางเศรษฐกิจประกอบด้วย สาม ส่วนสำคัญ คือการผลิต การบริโภค และการบริการ ทุกส่วนมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด ถ้าไม่มีผู้ผลิต เราก็ไม่มีสินค้า ถ้าไม่มีผู้บริโภค สินค้าก็ไม่มีความหมาย และถ้าไม่มีการบริการ ชีวิตเราก็จะขาดความสะดวกสบายค่ะ ดังนั้น การเข้าใจระบบเศรษฐกิจจึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราทุกคนค่ะ
หลังจากที่เราเรียนกันแล้ว ให้นักศึกษาทุกคนสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบทดสอบท้ายบทเรียน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี แล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ